ว้าวเฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะ อุ้ยระยะไกลก็ได้นะเนี่ย เห็นน้องหนึ่ง น้องอีกหนึ่ง ระเบิดเป๊ะๆ โอ้ดามหมดครับ สวัสดีครับทุกคนหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับกับเกม Warzone นะครับวันนี้ผมกลับมาเล่น Warzone กับปืน Kilo 141 นะครับโอ้ปืนลูกรักผมกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นปืนนี้เนี่ยในภาคโควอแทบจะทั้งภาคเลยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันโดน nerf แบบ กากไม่ไหวแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมเอากลับมาเล่นใหม่ในภาค Vanguard นะครับได้ข่าวแว่วๆว่าเขาแอบปรับปืนภาคเก่าๆเนี่ยให้มายิงสู้ภาคใหม่ๆได้แล้วนะครับก็ผมมาลองปืนนี้เลยครับกับกิโล AR หลักของผมตอนภาค Modern Warfare นะครับของแต่งก็เซตเดิมนะครับเซต AR ของเรายิงไกลนะครับเดี๋ยวเราไม่รอช้าตามเรือกิโล141กันเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีคอนเทนต์เกม Call of Duty ในแพลตฟอร์มอื่นๆมานะครับไม่น่าจะเดายากนะครับโอเคไปลุยกันครับ ว้าวมาแล้วครับไม่ได้เล่นมานานมากนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่บูนะครับตัวละคร Black Ops ใช้ปืน Modern Warfare แล้วก็อยู่ในภาค Vanguard นะครับเจอกับตันไพรซ์ ใน map Rebirth Island นี่ลงแลบเลยแล้วกันอุ้ยเอ้า mark ผิดจุด แอบบางทีก็แอบลืมวิธีการเล่นไปนิดนึงนะครับก็ถ้าก็ ไปหนึ่งตัว Reloading Reloading เฮ้ยอยากได้อยู่อ่ะ ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน ความรู้สึกที่ห่างหายไปนานนี้ ไม่เดี๋ยวนะว่าแต่นี่ปืนอะไรอ่ะ <laughs> อ๋ออะไรไม่ชินกันเหรอเนี่ย ขอแบบว่า เดินเดินให้รู้สึกแบบชินมือก่อนนะ cancel สไลด์ เฮ้ย มีคนข้างล่างนะ ตรงนี้เพราะ โอ้มากันเป็นวงเลยมากันเต็มวงเลยน็อกหนึ่งกับเพื่อน พวกกูกันมาเต็มวงแล้วสวย แบบผมถืออะไรไม่ชินกันอยู่แล้วระยะนั้น ดีอย่างนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับโอเคเพื่อนจัดให้ละ สวยมากเฮ้ยมีคนซื้อรถเอาให้ ว้าวน่ารักจริงๆเลย โคเรียบอย มาครับกิโลแล้วได้เวลาออกลง ปกติจะเล่นคูณ3นะแต่ว่าวันนี้เล่น Rebirth map มันไม่ใหญ่มากนะจะได้แบบว่าพลิ้วๆเลย เขายิงกันอยู่เราต้องรีบไปครับจุดปะทะ ยิงเลยน้อง โอ้โหตาหรืออะไรเนี่ย บอดว่าอะไรล่ะหมอ พี่เขาบอดจริง <laughs> เออสวย นั่นแหละ นะ เฮ้ยผมเจอศัตรูแล้วเฮ้ยหลังเพื่อน โอ้ไม่นะ เห็นน้องหนึ่ง น้องอีกหนึ่ง ระเบิดเป๊ะๆ โอ้ดามหมดครับ เราไปปิดงานนิดนึงเอามีอีกตัวนึง
Horny.
เย้ เดี๋ยวนะปืนมันดีดขึ้นป่าวะ อ๋อไม่ดีดนะ เองเอ้ยคัตเตอร์ว้าวว้าว เกือบแล้ว เกือบเสียฮอครับ เกือบลืมไปแล้วว่าเรานั้นเป็นคนรักฮอยิ่งชีพนะครับฮอเราห้ามพัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะดูแลฮออย่างดี อุ้ยระยะไกลก็ได้นะเนี่ย ผมคิดว่าจะแพ้นะระยะนั้น เพราะว่าแพทก่อนหน้านี้นี่กิโลผมนี่ระยะนั้นสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ โอ้ กดหัวเข้าไป อุ้ย น็อกว่ะเอาเรื่องว่ะกิโลเอาเรื่องว่ะอย่าบอกนะว่ามันจะกลับมาแล้ว ปืนลูกรักของผม กลับมาสักทีเถอะ จะได้เล่นบ่อยๆหน่อยนะครับ กลับไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้โอ้โอ้มีคนขึ้นมา นายเป็นใครนะ เติมก่อก่อน เฮ้ยอุ้ยถือลูกซองคู่มานะ เกือบแล้ว เรายังมี SMG คู่ใจไว้ในบ้านนะครับ ไหนนะ โว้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  ยิงเหรอหุ้ยโหเกือบตาย มีคนล่อนลงมาปะ ว้าวเฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะ อุ้ยเอาผมไม่ลงครับเอาผมไม่ลง <laughs> ถึกเกิน พระดีครับวันนี้ ตอนนี้ซีซั่น2ก็ใกล้มาแล้วด้วยนะครับกับ Warzone อีกไม่นานครับเดือนกุมภานี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆใน Warzone กันอีกนะครับ ตรงนี้ก็ <laughs> rebirth รอแล้วกัน โอ้ snipe ขวามือ เพื่อหลังยิง no help me <laughs> ฆ่าตัวตายแล้วกันเกิดใหม่ได้ครับไม่เป็นไร โอ้เข้ามาด้านนี้เหรอ โอ้โดนสไนนี่เองนะครับแปะเดียวหัวระเบิดผมขอเล่นให้แบบชินความไวเมาส์เก่าก่อนนะครับเพราะว่า ไปเล่นเกมความไวครับอะไรไม่ได้ลิ้นอะไรนะ <laughs> ไปเล่นเกมความเร็วเมาส์ไวมานะครับ กว่าจะเลียงลิ้นตัวเองได้นะครับ โดดมาทำไมครับ ตัวเกินไหมเนี่ยมันยิงไม่ค่อยตายเนี่ยผมจะยิงทำไมวะ เอาเป็นว่าลองยิงลองเป้าไปแล้วกันนะ เอ๊ะใครปาโหลด ปีนถึงป่าวะวันนี้ ถึงไหมถึงก็แย่ละ ไม่ใช่ซูเปอร์แมน เฮ้ยได้กระสุนยาแล้ว นี่ไง ว้าวกิโลมาแล้วเฮ้ยมีอีก ยังบนครับ ไม่มีกระสุน กระสุนยามันหายไปไหนหมดเนี่ย โย่ วิทยากระสุนใหม่ก็มาจากการฆ่าคนนี่แหละ ปึ๊บ กิโลกระสุนเต็มแล้วครับมาได้เวลาลุย ผมงงทางแถวนี้ชิบหายเลยวะ <laughs> มันแบบว่ารูมันเยอะไปหมดเลยเหรอ ข้างบนมีข้างบนมี อาจารย์เอ๋โดนดักกระไดซะ <laughs> อาจารย์เอ๋เลย แมปให้โอ้โหเร็วจัดเลย อันนี้เรายังลงได้อีกปะวะ เหมือนจะลงไม่ได้ละก็นับได้ว่าเป็นการเรียกความทรงจำที่ดีในการเล่น Warzone นะครับเพราะว่ากิโลผมมันกลับมาเล่นได้แล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับซีซั่น2ก็ใกล้มาแล้วนะในเดือนกุมภานี้นะครับคือต้องบอกเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะที่ปืน Modern Warfare เนี่ยมันกลับมาเล่นได้นะครับเพราะว่าผมชอบปืนภาคนี้ที่สุดละแบบเสียงปืนรูปลักษณ์ปืนนะครับแล้วก็แอนิเมชันการยิงเนี่ยมันรู้สึกดีสุดๆเลยนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นปืนอะไรนะครับอาจจะเอาปืนภาค Modern Warfare มาเล่นรัวๆเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้กับกิโล141ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม